แกล้งโทรผิด <laughs> ฮะคะแนนสอบกว่าต่ำกว่าครั้งที่แล้วอีกแล้วนะ ตอนครูสอนเนี่ยเธอเข้าใจบ้างไหมเนี่ย กลุ่ม ถ้าไม่เข้าใจก็บอกครูนะ เฮ้ย เราอุตส่าห์ตั้งใจเรียนอ่านหนังสือแทบตาย ฮะ <laughs> นึกอะไรดีๆออกแล้ว สนุกมากเลยล่ะเธอ อ่ะนี่มีคนโทรมาน่ะ อ่ะฮัลโหล ฮัลโหลนั่นใช่ร้านส้มตำไหม โทรผิดแล้วนะคะ ขอลาบหมูตำไทยแล้วก็ข้าวเหนียวสองที่ เฮ้ย โอ๊ยกระเป๋าว่าไม่ใช่ร้านส้มตำแหมโทรผิดเหรอจ๊ะ โทรมาสั่งส้มตำ แหม น่าจะขายจริงๆซะเลยนะ เร็วหน่อยสิหิวจะตายอยู่แล้ว เฮ้ยหน่อยแน่ นี่เจ้าโรคจิตสนุกนักใช่ไหม ฮะค่อยหายเครียดหน่อย พ่อแม่ของแท็กกดดันเขาให้สอบได้ที่หนึ่งเขาเลยหาวิธีระบายความเครียด แต่ถึงพยายามแค่ไหนก็ไม่เคยได้ที่หนึ่งสักที ฮึ โทรตู้สาธารณะใครก็จับไม่ได้ฮะ โทรไปร้านอาหารจีนแถวบ้านดีกว่า <laughs> สวัสดีครับ อ๋อ ร้านอาหารจีนยูนานบริการส่งฟรีครับ สั่งบะหมี่น้ำ10 ถุง บะหมี่แห้ง5 ถุงเกี๊ยวน้ำ6 ถุงกับไก่อบ1 กล่องครับ รบกวนมาส่งอพาร์ตเมนต์ที่ UD ห้อง305ครับ ช่วยรีบหน่อยนะครับหิวมากเลย อ๋อครับจะรีบไปส่งทันทีครับ วันนี้ขายดีจริงๆ ครับ <laughs> ห้อง305ห้องป้าจอมโหดแค่คิดก็สนุกแล้ว ติ๊งตัง เฮ้ยไปให้พ้นนะ ฉันไม่ได้สั่งซะหน่อย อะแต่มีคนโทรให้ส่งที่นี่จริงๆ เฮ้ยไล่แล้วยังไม่ไปอีก เฮ้ยแย่ชะมัดเด็กที่ไหนนะ แกล้งคนอื่นนี่สนุกจริงๆเลย วันนี้โชคไม่ดีเลยแฮะ ไม่จริงนะ แย่แล้ว ลุงร้านบะหมี่ตายแล้ว มีคนถูกรถชน แจ้งตำรวจเร็วเข้า เขาตายแล้ว ฮะไม่เกี่ยวกับเรานะ ไม่ เขาโชคร้ายเองต่างหาก ไม่ใช่เพราะเรา แต่ภาพนั้นยังติดตาเราอยู่เลย เมื่อไรพ่อกับแม่จะกลับมานะ ติ้งตังติ้งตัง อะ แม่เหรอครับใช่แม่หรือเปล่านะครับ บะหมี่มาส่งแล้วครับ มารับด้วยครับ ฉันไม่ได้สั่งนี่นะ ส่งผิดบ้านหรือเปล่า อะไรเนี่ย บะหมี่ที่สั่งมาส่งแล้ว ออกมารับด้วย ผิดห้องแล้วอย่ามาทุบประตูแบบนี้นะ บะหมี่ที่สั่งมาส่งแล้วครับออกมารับด้วยครับ หรือว่า ต้องมีคนแกล้งแน่ๆ แจ้งตำรวจดีกว่า โถเอ้ยแบตหมด ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ไม่นะ อุ้ย เว้อ บะหมี่มาส่งตามสั่งแล้วครับ ว้าย